สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟ KRsmartCar ครับ ก็จะมารีวิวครับผมรถเข้ามาหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max All New 1.9 LDA ปี 2022 ครับคันนี้เรามาเปิดราคากันอยู่เพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นนะครับ 569,000 บาทครับผมทั้งซื้อสดซื้อผ่อนนะครับผมต้องการส่วนลดทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันได้เลยคันนี้ ก็จะมีส่วนของเรื่องกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียมนะครับที่ ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight นะครับผมไฟ เลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่คู่กันด้านล่างนะครับ รุ่นนี้ 22 แท้กระจังหน้าเขี้ยวสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนครับผม ว่าจะถูกใจ วัยโจหรือเปล่า มาดูกันมาดูกัน มาดูกันใกล้ๆได้เลย อันนี้ก็ เริ่มมีโครงการแล้วแต่ว่าไปไม่ถึงฝันนะครับ คุณลูกค้าที่จะออกหรือว่าซื้อต่อคันนี้ไปก็ไปสานฝันต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็รับประกันครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับน็อตแก้มน็อตฝาไม่มีรอยแกะรอยถอด อันนี้เขาก็ได้มีส่งเรื่องระบบ EGR นะครับ อุดมาแล้วแล้วก็ระบบท่อน้ำวนนะครับผมน่าจะอุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนท่อแทน นะครับผม ท่อแทนยางนะครับ เป็นท่อปีเนียม อ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องท่อก็จะเป็นท่อเลดออกท้ายนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูตรงท้ายรถทีนึงนะครับ แล้วก็ เรื่องของสโบเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ส่วนของกระป๋องวิกเก็ตเนี่ยเขาก็จะมีในแบรนด์ โคตรเท่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับผมก็ลองไป search กันดูนะครับผม ก็น่าจะแบบ remap กล้องหลักอะไรมาพวกเนี้ยนะครับผมแต่ว่าเรื่องเทอร์โบต้องขอแจ้งก่อนนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่ายังเป็นของเดิมหรือว่าเขาเปลี่ยนมาแล้ว เป็นแบบตรงรุ่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะลองมารับชมด้านข้างกันต่อครับผมก็จะมีส่งเรื่องล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็ก CE 28 6 รูนะครับผม ตรงรุ่นนะครับ ยาง 245 45 ขอบ 18 นะครับ ยาง ใหม่ปี 23 นะครับ เป็นโลโก้แคปโฟครับผมมีไฟเลี้ยวมุมกระจก นะครับ ก็กันสาดจะไม่ได้ติดตั้งมาก็คืออารมณ์แบบซิงๆหน่อยนะครับผม โอเคครับ มาดู ด้านนี้กันต่อ จะเป็นชุดกระจกไฟฟ้านะครับผม ก็คือเรื่องของออปชันเนี่ยคุณลูกค้าทุกท่านต้องคุ้นหน้าคุ้นตา และอาจจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ <coughs> ขอไปครับผม ก็เน้นให้ดูความสะอาดเป็นหลัก สำหรับภายในนะครับ นี่ผม เน้น ย้ำว่าทุกจุดเราทำการสปาให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในครับผมขัดสีฉวีวรรณ เก็บทุกรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะครับ และวันรับรถก็จะต้องสภาพที่แบบเลี่ยมๆเลยเหมือนกัน ฝาเพดานสะอาดสะอ้านครับผม โอเคครับ ขอบกระบะลูกกระบะ นะครับรอยเม็ดอาร์ค ตีนกาวอยู่เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ในส่วนของเรื่อง ล้อแม็กข้างหลังนะครับผมอันนี้น่าจะแบบ ล้อหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งประมาณนี้ข้างหลังก็ล้อ10ครึ่งก็จะใส่ยาง275 40นะครับแม็กขอบ18ยางใหม่ปี23เหมือนกันนะครับผม โอเคครับมาดูด้านท้ายกันต่อ ด้านท้ายอาจจะดูด้านล่างก่อนก็จะเป็นส่วนเรื่องท่อนะครับเป็นท่อเลดออกท้ายปลายไทเทเนียม โอเคครับผมไฟท้ายสวยๆครับกล้องถอยหลัง มีให้นะครับผมไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยบิ่นคันนี้ก็คือไม่ได้มีแม็กไลเนอร์มานะครับก็แจ้งก่อนเลยครับผม โอเคครับ ล้อยางช่วงล่างก็มีจัดทรงลงล้อนะครับล้อยางอะไรอยู่ครบเหมือนเดิมครับผม โอเคครับด้านนี้ก็สะอาดสะอ้านครับผม โอเคครับเดี๋ยว หลบรถกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพักตรงนี้กันก่อนนะครับผมระหว่างนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีรถเข้าออกอยู่นะครับผมเป็นรถลูกค้าเป็นรถเจ้าที่เป็นหลายๆอย่างนะครับ ก็เดินทางเข้ามาก็ได้ตลอด โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันต่อ ก็เรื่องของฟิล์มนะครับเมื่อกี้ข้ามไปฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มไฮคู นะครับน่าจะ ติดประมาณสัก60 40ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะเรื่องของเบอร์ฟิล์มแต่ก็ไม่ถึงกับมืดมากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบใสจนเกินไป นะครับ เดี๋ยวเรามาในส่วนของ เรากันต่อนะครับเดี๋ยวตามรถให้ฟังกัน ประมาณนี้นะครับ ก็เสียงก็ไม่ถึงกับดังมากเพราะว่าท่อมันออกท้ายนะครับผมหรือไม่ก็จะมาลองขับลองอะไรดูได้ นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องพวก การแก้วาล์วอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆก็คือลองเข้ามาฟังเสียงมาอะไรกันดูก่อนได้นะครับ มาต่อกันที่ภายในเดี๋ยวปิดก่อน เสียงมันเข้า เลขไมล์ครับคุณลูกค้าเลขไมล์อยู่เดี๋ยวปิดประตูก่อน 36,600 กว่าโลนะครับ เลขไมล์ 30,000 กว่าโล อ๋อมีแปะนี้มาแล้ว นะครับเข้าศูนย์นะครับผมแล้วก็มีวัดบูธมาตัวหนึ่ง นะครับ พวงมาลัย multifunction ครับผม จอเครื่องเล่นมีให้แล้วก็กล้องถอยหลัง มีให้ปกตินะครับ เกียร์ธรรมดา6 speed ช่อง วางของเก็บของนะครับ มีให้ครบเลยครับผมแล้วก็ ที่ บังแดดก็จะมีกระจก2หน้าทั้ง2ด้านนะครับคันนี้รอยเจิมครับคุณลูกค้า ไม่มีมาเลยนะ ไม่จริงสะอาดสะอ้าน นะครับไฟเฟยติดครบทุกอย่าง นะครับ เล่ม book service มีให้เรียบร้อยนะครับผม ใบนี่เลยเช็คระยะเข้าศูนย์จาก อะไรนะ ตั้งเสียงว่า ขอไปครับศูนย์ที่ศูนย์นั่นเองอ้าวนึกอยู่ก็เข้าจาก กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์สำนักงานใหญ่หรือ KRsmartCar ของเรานั่นเองนะครับ คันนี้ สิ้นสุดการรับประกันหรือว่าหมด warranty ศูนย์นี่คืออยู่ในระยะรับประกัน กันยาปี 68 นะครับ ก็ออกไปก็ใช้กันเยอะๆหน่อยนะครับผม ก็แต่ละใบเบ็ดเสร็จแล้วก็ 2-3 พันประมาณเนี้ยนะครับเราก็ ออกให้กับคุณลูกค้า นะครับ โอเคเดี๋ยวดับรถแล้วเดี๋ยวไป ปิดกันที่ด้านหน้าดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ ไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะถูกใจ ท่านใดหลายๆท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบ ค่อนข้างมีอายุหน่อยที่ยังชอบรถซิ่งๆอยู่หรือว่าท่านใดที่กำลังมองหารถซิ่งที่แบบไม่ได้แต่งเยอะมากแต่ก็กำลังจะแบบไปหาแบบสานต่ออะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นคันนี้เลยกับ D-Max 1.9 LDA ปี 2022 นะครับ 4 ประตูเตี้ยราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้นครับผมก็ สนใจครับติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับผมชื่นชอบฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผม แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ